สวัสดีค่ะ เพิ่งเริ่มต้นไลฟ์สดวันแรกทดลองระบบนะคะ ชื่อ สารพันเรื่องราวนะคะ ช่องสารพันเรื่องราวค่ะ ทดลองไลฟ์สดเป็นครั้งแรกนะคะ ก็วันนี้มาหว่านข้าวค่ะ ตอนบ่ายแล้ว ก็เลยมานั่งทดลองไลฟ์ดูสักประมาณสักห้านาทีนะคะทุกคนทดลองทดลองค่ะ แต่ก็พอทำอย่างนี้เสร็จแล้วเราจะเสร็จสิ้นอย่างไร ยังไม่เข้าใจว่าจะเสร็จสิ้นตรงไหนนะคะ ทุกคนเนี่ยขอต้อนรับสู่แชทอย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของชุมชนดูข้อมูลเพิ่มเติม ก็คือยังไม่รู้ว่าจะต้องกดปิดตรงไหนนะคะ ทุกคนยัง <laughs> ยังไม่รู้ ตอนนี้มีศูนย์ผู้ชมแล้วก็ศูนย์ไลค์นะคะ ศูนย์คอมเมนต์นะคะ จะลองไลค์ดูประมาณสักห้านาที ช่องสารพันเรื่องราวก็เปิดมานานมากแล้วประมาณ สามสี่ ปีแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ เพิ่งจะมาเริ่มทำได้ประมาณสัก สี่ห้าวันได้ไหมวิดีโอได้สองวิดีโอนะคะ แล้วก็มีช็อตประมาณ สามสี่ ช็อตแค่นั้นเองค่ะ ทุกคนก็ถ้ามีเพื่อนอยู่หกสิบซึ่งเป็นเพื่อนเก่า ซึ่งเขาคงจะไม่ได้เห็นช่องเราแล้วล่ะ เพราะว่าเขาก็คงจะกดติดตามมาตั้งแต่นานแล้ว แล้วก็ไม่รู้ห้องเราไม่ได้ขยับเขยื้อนเขาก็เลยคงจะไม่ได้สนใจแล้วค่ะ ก็มีเพื่อนใหม่มาสามคนนะคะ ตอนนี้ก็ ก็ ก็ยังไม่เห็นกันนะคะ วันนี้ก็จะลอง